เต็มใหม่ของประเทศ
สวัสดีค่ะ อาหารถูกปากวันนี้นะคะ ก็จะพามากินข้าวต้มมัดนะคะ แกะข้าวต้มมัดก่อน ดู นี่ค่ะ เป็นไส้กล้วยนะคะ ข้าวต้มมัดไส้กล้วย ให้ดูใกล้ๆนะคะ น่ากินมาก รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่หวานแล้วก็ ใช่ไหมไม่เค็มเนาะ รสชาติกำลังดี
กินหมดเลยเหรอสองอัน เอาไว้อันหนึ่งนะ มันกินตอนเย็น อันนี้ไม่กินเหรอนั่น
เหลือ
เอ้า
<laughs>
โอ้
กล้วยหมด
งง
กล้วยหมด
กินหมดได้ไง
ฮะ
อย่าเอาทิ้งนะ
อร่อยถูกใจแมลงวันแมลงวันอยากกินกับเราด้วย
เดี๋ยวค่อยพอทำงานต่อ
รสชาติอร่อย รอด้วย
อันนี้ก็ยังไม่กินนี่ก็ยังไม่กิน
ตรงนี้แมลงวันเยอะ
รอยังไงก็ยังไม่กิน
นั่งชมบรรยากาศข้างนอก แป๊บนึง
หน้าโพสอีก
ทำไมมีขาตั้งอยู่คน
มันเป็นอุปกรณ์หากินอะ
อร่อย ก็จะมากิน ตามด้วยโกโก้ อุ่นๆนะคะ ปิดโลโก้ไว้ก่อน พอกินข้าวต้มเสร็จแล้วมากินโกโก้แล้วจะรู้สึกขมนะ อร่อย โกโก้ร้อนนะคะ
บ่ายค่อยกินข้าวเที่ยง
ใช่โกโก้ร้อนเพื่อสุขภาพ ไม่มีช้อนคนเขย่าเอา ฝั่งนั้นดูดเสียง <laughs> เสียงดังเลย พาทาน ข้าวต้มมัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตามด้วยโกโก้ร้อน เพิ่มพลัง เริ่มงานตอนบ่ายต่อไป คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เลย อาหารถูกปากวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะคะ รอดูคลิปต่อไปว่าอาหารถูกปากจะนำเสนอเมนูอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ